การเรียนการสอนรายวิชาเพิ่มเติม วิชาดนตรีไทย มุ่งเน้นการฝึกฝนและพัฒนาการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย ตามความสนใจของผู้เรียน ฝึกฝนให้ผู้เรียนเป็นผู้มีความรับผิดชอบ รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การเรียนการสอนดนตรีไทย เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการบรรเลงเครื่องดนตรีไทย และสามารถบรรเลงรวมวง เช่นวงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย วงอังกะลุง นอกเหนือจากวงดนตรีไทยแล้ว ยังได้มีการจัดแสดงวงดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน ให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนปฏิบัติเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน จนสามารถบรรเลงรวมวง เป็นวงโปงลางเรือนแก้ว ส่งเสริมให้เข้าร่วมการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นตัวแทนกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ จนสามารถคว้ารางวัลระดับเหรียญทองได้ อีกทั้งยังมีการประกวดแข่งขันของกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ทางด้านวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาสองปี